Let's go.
สวัสดีชาว Socialcam ทั้งหลาย ตอนนี้ประมาณสี่โมงมั้ง อืม ก็ ปิดเทอมแล้วไม่มีอะไรทำว่าง นี่นี่นี่เอาอะไรมาแนะนำไหนลุกดิลุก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  ลุกเร็ว ลุกก่อน ลุกขึ้น เนี่ย
ไม่จับมือ
อันนี้นี่นี่น้องชายเขาเอง พี่ฟุกทักทายหน่อยเร็ว
สวัสดี
ชื่ออะไรครับ
ปุ๊
อายุเท่าไหร่ครับ
อืมชิขวด
มั่ว ก็
นับดูก่อนนะ
ครับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าขวบ
ครับผม ตอนนี้เล่นอยู่ที่ไหน
มี อนุบาลปทุมธานี
ไอ้ ก็ พ่อแม่ไม่อยู่ ไปไหนไม่รู้ ก็เลยไม่มีอะไรทำ ไปแล้ว บ๊ายบาย
จุ๊บจุ๊บ
อุ้ยอุ้ยเห็นหมาเปล่า อ่ะฟุกจุ๊บกันเลย จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บ
ยิ้มหวานอะ
บ๊ายบาย